ต่อไปจะเป็นคลิปในส่วนของการคำนวณน้ำหนักที่สูญหายนะครับ การคำนวณน้ำหนักที่สูญหายเพื่อหาเปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่สูญหายนั้น มีอยู่ สอง รูปแบบคือแบบที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่สูญหายแบบ Bitumen to Sample และ Bitumen to Aggregate การหาเปอร์เซ็นต์สูญเสียในกรณีของ Bitumen to Sample จะเป็นการเปรียบเทียบปริมาณบิทูเมนกับน้ำหนักของตัวอย่างหอทั้งหมด ซึ่งรวมทั้งบิทูเมนและมวลรวมไว้ด้วย โดยสูตรการคำนวณที่ใช้คือเปอร์เซ็นต์สูญเสียเท่ากับน้ำหนักบิทูเมนที่สูญเสียหารด้วยน้ำหนักของก้อนตัวอย่างทั้งหมด และคูณด้วย หนึ่งร้อย ต่อไปการหาเปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่สูญหายแบบ Bitumen to Aggregate จะเป็นการเปรียบเทียบปริมาณบิทูเมนกับปริมาณของมวลรวม หรือที่เรียกว่า aggregate ที่ใช้ในการผสม โดยสูตรการคำนวณคือเปอร์เซ็นต์สูญเสียเท่ากับน้ำหนักบิทูเมนที่สูญเสียหารด้วยน้ำหนักของ aggregate ทั้งหมด และคูณด้วย หนึ่งร้อย สรุปคือกรณีแบบ Bitumen to Sample เป็นการเปรียบเทียบบิทูเมนกับน้ำหนักรวมของทั้งบิทูเมนและมวลรวม ในตัวอย่างและแบบ Bitumen to Aggregate คือการเปรียบเทียบบิทูเมนกับมวลรวมเท่านั้น